นิทานเรื่อง โทนช้างน้อยแสนรู้ วันนี้ คุณพ่อของหนูทราย ต้องทำให้หนูทรายแปลกใจ ก็ในเมื่อพี่พงษ์และพี่สามารถ ลูกน้องของพ่อหนูทราย ชวนกันขนลังไม้ขนาดใหญ่ ลงจากรถของกรมป่าไม้ ที่คุณพ่อของหนูทรายทำงานเป็นหัวหน้าอยู่ โดยความเป็นเด็กอยากรู้อยากเห็น หนูทรายจึงเข้าไปถามคุณพ่อว่า นั่นลังใส่อะไรหรือครับคุณพ่อ คุณพ่อก็ยิ้ม แล้วก็บอกหนูทรายว่า ต่อไปเนี้ย เจ้าโทนต้องมาอยู่กับเราสักพักหนึ่งนะ หนูทรายจะเล่นกับโทนก็ได้ถ้าหนูทรายไม่กลัว เนื่องจาก ยังไม่ถึงเวลาเลิกงาน คุณพ่อของหนูทรายจึงขึ้นรถไปกับพี่พงษ์และพี่สามารถ โดยทิ้งลังนั้นไว้ มันก็ยิ่งทำให้หนูทรายเกิดความสงสัยเป็นที่สุดว่า เจ้าโทนที่พ่อพูดถึงน่ะหมายถึงใคร หนูทรายได้ยินเสียงกุกกักจากลังไม้นั้น จึงเข้าไปดูใกล้ๆก็ยิ่งได้ยินเสียงนั้นดังยิ่งขึ้นไปอีก หนูทรายหัวใจเต้นตึกตักตึกตักตึกตัก ใจหนึ่งก็อยากรู้ว่าข้างในลังนั้นน่ะ มันเป็นอะไร แต่อีกใจก็กลัว เพราะว่าก่อนที่พ่อจะกลับออกไป พ่อก็สั่งเป็นนักเป็นหนาว่าอย่าไปปลุกเจ้าโทนนะ เดี๋ยวจะวุ่น เพราะเจ้าโทนมันซนมาก แล้วหนูทรายก็ต้องตกใจเป็นอย่างมาก เมื่อมีเสียงร้องแหลมแหลมออกมาจากลังไม้ หนูทรายทั้งตกใจทั้งกลัว ไม่รู้จะทำอย่างไรดี จนคุณแม่ของหนูทรายวิ่งออกมาจากห้องครัว เห็นหนูทรายยืนเหลียวซ้ายแลขวา ไม่รู้จะทำอย่างไรดี เสียงร้องแหลมๆนั้นก็ยังไม่ยอมหยุด คุณแม่ของหนูทรายจึงงัดเปิดลังไม้ออกดูว่าเสียงร้องนั้นน่ะมันเป็นเสียงของอะไร หนูทราย ยืนอยู่ข้างหลัง ด้วยใจระทึกมาก พอคุณแม่เปิดฝาลังไม้ออกมาเท่านั้นแหละ สิ่งหนึ่งที่ยื่นยาวออกมาจับมับเข้าที่ท่อนแขนของหนูทรายนั่นก็คือ ฮะ หนูทรายร้องไห้โฮด้วยความตกใจกลัว แต่คุณแม่ของหนูทรายกลับหัวเราะร่วนออกมา <laughs> เมื่อเห็นสิ่งที่อยู่ในลังไม้ใบนั้นว่ามันเป็นอะไร อืม ช้างน้อยน่ารักจังเลย คุณแม่ของหนูทรายอุทานออกมา หนูทรายที่กำลังร้องไห้อยู่ ก็หยุดร้องทันที แต่กลับยิ้มออกมา เมื่อพอรู้ว่าสิ่งที่มายึดท่อนแขนของหนูทรายนั้นน่ะ มันก็คืองวงของช้างน้อยนี่เอง สิ่งที่คุณพ่อบอกว่าเจ้าโทนก็คงจะหมายถึงเจ้าช้างน้อยตัวนี้นี่เอง เย็นวันนี้ พอคุณพ่อกลับมา เห็นหนูทรายอยู่กับโทน ลูกช้างวัยห้าเดือน แล้วก็ต้องแปลกใจ ก็เพราะว่าเจ้าโทนลูกช้างน้อยเนี่ย โดนฉีดยาสลบก่อนที่จะนำมาที่บ้านของตนนั้นน่ะ ความจริง น่าจะฟื้นช้ากว่านี้ คงเป็นเพราะตอนขนย้ายนั่นเอง จึงทำให้ฟื้นเร็วกว่าปกติ แต่ก็เห็นหนูทรายกับเจ้าโทนเข้ากันได้ดีก็ไม่ว่าอะไร วันนี้ ก็เข้าสู่วันที่สองแล้ว ที่โทนช้างน้อยกำพร้า ได้มาอยู่ที่บ้านของหนูทราย สาเหตุที่คุณพ่อของหนูทรายซึ่งเป็นหัวหน้าพนักงานกรมป่าไม้ ได้นำโทนมาไว้ที่บ้านนั้น คุณพ่อได้เล่าให้หนูทรายฟังว่า เมื่อสามวันก่อนหน้านี้ ขณะที่คุณพ่อกำลังตรวจตราเอกสารอยู่ในสำนักงาน ก็ได้รับโทรศัพท์จากพี่พงษ์แจ้งมาว่า มีแม่ช้างโดนยิงตาย แล้วก็ถูกตัดเอางาไป ข้างๆศพแม่ช้างมีลูกช้างอยู่หนึ่งตัว มันไม่ยอมห่างจากศพของแม่มันเลย เมื่อเป็นเช่นนี้ คุณพ่อจึงสั่งให้พี่พงษ์ใช้ปืนยาสลบ ยิงช้างเพื่อนำมันออกมาจากบริเวณนั้น เพราะเกรงว่า ขืนปล่อยไว้อย่างนั้น ลูกช้างคงต้องอดตายแน่ๆ โดยความสงสารเจ้าโทน หนูทรายจึงพูดขึ้นว่า งั้นหนูทรายจะเลี้ยงเจ้าโทนเองนะคะ คุณพ่อของหนูทรายเข้าใจในความหวังดี ของหนูทราย แต่ก็พูดออกไปว่า เจ้าโทนน่ะ คงอยู่กับเราได้ไม่นานหรอก ที่พ่อนำมันมาไว้กับเราตอนนี้ก็เพราะว่า พ่อน่ะติดต่อไปทางสวนสัตว์ต่างๆแล้ว ก็ยังไม่มีที่ ไหน พอจะให้เจ้าโทนไปอยู่รวมกับช้างตัวอื่นๆได้ เพราะมันยังเล็กอยู่ กลัวว่าจะโดนช้างที่โตกว่ารังแกเอา คุณพ่อของหนูทรายพูดเสร็จก็ลูบหัวลูกสาวด้วยความเอ็นดู ที่บ้านของหนูทราย มักจะมีสัตว์ต่างๆที่คุณพ่อนำมาไว้เป็นประจำ เพราะยังไม่มีที่อยู่ใหม่ให้มันนั่นเอง บางตัวก็ได้รับบาดเจ็บอาการสาหัส เพราะโดนนายพรานยิง บางตัวก็พิการเพราะอุบัติเหตุ หลายๆตัวล้วนแต่น่าสงสารทั้งนั้น หนูทรายอยากช่วยพวกมันบ้าง แต่หนูทรายน่ะ ยังเล็กเกินไป เวลาที่คุณแม่ของหนูทรายนำอาหารมาให้พวกสัตว์ต่างๆหนูทรายก็มักจะมาคอยดูอยู่ใกล้ๆเสมอ แต่ตอนนี้ หนูทรายสามารถแบ่งเบาภาระให้คุณแม่ได้บ้างแล้ว ก็เพราะว่าหนูทรายเป็นคนดูแลเจ้าโทนให้คุณแม่และคุณพ่อนั่นเอง เกือบทุกวันที่เพื่อนบ้านมักจะแวะเข้ามาดูเจ้าโทน บางคนก็นำผลไม้มาให้มัน แต่บางคนก็ชอบรังแกมัน โดยเฉพาะปองลูกชายของป้าสมร ที่อยู่บ้านตรงข้ามกับบ้านหนูทราย มักจะนำก้อนหินปาใส่เจ้าโทนเป็นประจำ ถึงหนูทรายเองจะไม่เห็นกับตา แต่หนูทรายก็รู้ว่าปองน่ะเป็นคนทำ ทุกทีที่โดนแกล้ง เจ้าโทนมักจะวิ่งมาหาหนูทราย พร้อมกับรอยแผลถลอกตามหัวตามตัวบ้าง แต่เพราะคุณแม่ของหนูทรายสอนหนูทรายเป็นประจำว่า คนทำดีย่อมได้ดี คนทำชั่วย่อมได้ชั่ว จึงทำให้หนูทรายอดกลั้นมาตลอด เพราะหนูทรายคิดว่าสักวันหนึ่งน่ะ ปองก็คงได้รับผลกรรม คืนไปนั่นในไม่ช้า ทุกเช้าเจ้าโทนมักจะออกมาวิ่งเล่นรอบๆบริเวณบ้านเสมอ เนื่องจากบริเวณบ้านหนูทรายมีความกว้างพอสมควร จึงมีที่ทางพอให้เจ้าช้างน้อยได้วิ่งเล่นออกกำลังกาย หนูทรายก็พลอยตื่นเต้นไปด้วย ที่จะต้องตื่นแต่เช้ามาวิ่งเล่นกับเจ้าโทน ทั้งทั้งที่ช่วงนี้ก็เป็นช่วงปิดเทอม แต่ก็ไม่เป็นไร หนูทรายบอกกับคุณแม่คุณพ่อ เพราะหนูทรายอยากช่วยคุณพ่อคุณแม่ แบ่งเบาภาระบ้างไม่มากก็น้อย โทนช้างน้อยกำพร้าแม่ ชอบวิ่งเล่นในตอนเช้าๆ โทนมักจะไปเล่นไล่จับกับพวกผีเสื้อที่แปลงดอกไม้ของคุณแม่เป็นประจำซึ่งก็ทำให้หนูทรายได้ตื่นเช้าออกกำลังกายไปกับเจ้าโทนทุกเช้าเสมอ จึงทำให้หนูทรายแข็งแรงสดใสอยู่เสมอเช่นกัน ตื่นแต่เช้าเสมอเลยนะ ป้าสมรและลุงพรเพื่อนบ้านนั่นเอง ทุกเช้าสองสามีภรรยาคู่นี้ มักจะออกไปทำงานทุกวัน และมักจะกลับมาในตอนเย็น โดยทิ้งให้ปองลูกชายอยู่บ้านตามลำพังเสมอ สาเหตุนี้นี่เองอาจทำให้ปองมีนิสัยชอบรังแกผู้อื่น และชอบใช้กำลัง เพราะเขาเรียนรู้มาจากวิดีโอเกมที่เขาเล่นอยู่ทุกๆวัน เวลาที่พ่อแม่ไม่อยู่นั่นเอง หลังจากที่ทักทายกับลุงพรและป้าสมรแล้ว โทนก็มีท่าทางผิดปกติ คล้ายกับจะมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้น เจ้าโทนวิ่งมุดรั้วออกไปทางบ้านของป้าสมร หนูทรายก็วิ่งตามไปติดๆ เมื่อไปถึง ก็พบว่าประตูบ้านถูกล็อกอยู่ หน้าต่างทุกบานก็ปิดอยู่ เมื่อหนูทรายมองลอดช่องหน้าต่างไป ก็พบว่าปองน่ะนอนสลบอยู่ ทีวีก็เปิดทิ้งไว้ หนูทรายเคาะหน้าต่างเรียก แต่ปองก็ไม่ยอมตื่น ส่วนเจ้าโทนก็ร้องแปรนแปรนด้วยความกระวนกระวาย หนูทรายรู้ว่าเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นแล้ว จึงวิ่งไปตามผู้ใหญ่ให้มาช่วย พอดีมีชายสองคนเดินผ่านมาพอดี เมื่อหนูทรายเข้าไปขอร้อง ชายสองคนนั้นก็ยินดีช่วยกันงัดประตูบานนั้นอย่างเต็มที่ ไม่นานประตูนั้นก็หลุดออก ขณะที่ประตูถูกเปิดออกมานั้น ชายคนแรก ก็รีบเข้าไปในบ้านทันที หนูทรายได้ยินเขาตะโกนออกมา เฮ้ย นั่นมันกลิ่นแก๊สนี่ แก๊สรั่ว แล้วชายคนนั้นก็วิ่งเข้าไปอุ้มปองออกมา ส่วนคนข้างในวิ่งเข้าไปห้องครัวเพื่อปิดแก๊สทันที พอตกตอนเย็นวันนี้ ลุงพรและป้าสมรกลับมา แล้วรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้น จึงมาขอบใจหนูทรายกับเจ้าโทนเป็นการใหญ่ และสำนึกในความผิดของตนเอง ในความสับเพร่าที่ลืมปิดแก๊ส จนเกือบสูญเสียปองลูกชายของตนไปเสียแล้ว เพื่อนบ้าน ที่รู้ข่าววีรกรรมของเจ้าโทนและหนูทราย ต่างก็มาชื่นชมและแสดงความยินดี คุณพ่อกับคุณแม่ของหนูทรายก็พลอยยินดีกับหนูทรายและเจ้าโทนไปด้วย ส่วนปอง ซึ่งมายืนด้อมด้อมมองมองอยู่ที่ขอบรั้วบ้านของหนูทราย ทั้งที่ใจหนึ่งก็อยากเข้าไปขอบคุณเจ้าโทน ที่ได้ช่วยชีวิตตน แต่อีกใจหนึ่งก็กลัวๆไม่กล้าเข้ามา เพราะว่า เคยแกล้งเจ้าโทนมาก่อน เมื่อหนูทรายเห็นดังนั้น จึงบอกให้โทนเป็นฝ่ายเดินเข้าไปหาเด็กชายปองเสียเอง เมื่อปอง เห็นเจ้าโทนเดินเข้ามาหา ก็ยิ้มดีใจจนลืมตัวเข้าไปกอดเจ้าโทน พร้อมกับพูดขอบคุณ และสัญญาว่าต่อไปเนี่ย ฉันจะไม่แกล้งเอาก้อนหินปาใส่โทนอีกแล้ว และจะมาเล่นกับโทนดีกว่า ไม่มัวแต่เล่นกับวิดีโอเกมอีกแล้วแหละ เพราะเล่นกับโทนได้ออกกำลังกายได้หัวเราะ แต่เล่นกับวิดีโอเกมไม่ดีเลย ไม่ได้ออกกำลังกาย ซ้ำยังทำให้เครียดอีกด้วย เจ้าโทนเอง ก็พลอยดีใจไปด้วยที่มีเพื่อนเล่นเพิ่มมาอีกคน มันวิ่งชูงวงพร้อมกับร้องแปรนแปรนอย่างดีใจไปรอบๆบ้าน สร้างความตลกครื้นเครงให้กับคุณพ่อคุณแม่หนูทราย และเด็กชายปองเป็นอย่างมาก เช้านี้ คุณพ่ออ่านข่าวในหน้าหนังสือพิมพ์ให้หนูทรายฟังข่าวหนึ่ง ซึ่งทำให้หนูทรายนึกถึงคำสอนของแม่ได้ว่า คนทำดีย่อมได้ดี คนทำชั่วย่อมได้ชั่ว ข่าวนั้นมีใจความว่าเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้จับพวกลักลอบตัดงาช้างได้ พร้อมกับของกลางที่เป็นงาช้างนับร้อยคู่ ขณะเตรียมขนย้ายเพื่อนำไปขายให้กับพ่อค้าที่รับซื้อของป่าอีกต่อหนึ่ง แต่ถึงแม้ข่าวนั้นจะสร้างความพอใจให้กับหนูทราย แต่หนูทรายก็รู้ดีว่า คงเทียบไม่ได้หรอกกับการสูญเสียแม่ของเจ้าโทนเท่าไหร่นัก หนูทรายน่ะรู้ดีว่าการสูญเสียสิ่งที่ตัวเองรักนั้น มันเป็นอย่างไร ก็เพราะหนูทรายจำได้ว่าเมื่อสองปีก่อน เจ้าอ่อน นกแก้วที่หนูทรายเลี้ยงไว้ มันไม่สบายป่วยจนตาย หนูทรายยังร้องไห้ไปหลายวัน แต่นี่เจ้าโทน มันสูญเสียแม่มันไป มันคงเสียใจมากกว่าหนูทรายหลายเท่านัก มาวันนี้ ทำไมหนูทรายไม่เห็นเจ้าโทนออกมาวิ่งไล่จับผีเสื้อเหมือนเคย จึงไปดูหลังบ้าน ก็ได้พบว่าเจ้าโทนนอนซมตัวสั่น หนูทรายจึงวิ่งไปตามคุณพ่อมาดู คุณพ่อบอกว่ามันน่ะ คงไม่สบายแล้วล่ะ เดี๋ยวจะไปตามสัตวแพทย์มาฉีดยาให้มันนะ หนูทรายจำได้ว่า ตอนที่จะสูญเสียเจ้าอ่อน เจ้านกแก้วตัวสุดโปรดของเขา มันก็มีอาการอย่างเนี้ย นึกถึงตอนนี้น้ำตาของหนูทรายก็เริ่มไหลพรากออกมา หมอบอกว่าคงจะแพ้อากาศ จึงฉีดยาให้หนึ่งเข็ม และบอกว่าช่วงนี้ให้ดูแลให้เป็นพิเศษหน่อยนะ โรคทางกายอาจจะรักษาได้ แต่โรคทางใจอาจจะรักษาไม่ได้ หนูทรายไม่เข้าใจที่คุณหมอพูด แต่คุณพ่อก็หันมาบอกกับหนูทรายว่า เนี่ยมันคงถึงเวลาแล้วล่ะ ที่เจ้าโทนคงจะต้องไปอยู่กับเพื่อนๆของมัน เพราะทางสวนสัตว์ก็ได้ติดต่อมาแล้วว่ามีแม่ช้างคลอดลูกออกมา ถ้าเจ้าโทนไปอยู่ด้วย มันเองจะได้ไปอยู่กับเพื่อนในกลุ่มของลูกช้างตัวนั้น และแล้ว วันนั้นก็มาถึง เจ้าโทน กลับเข้าไปอยู่ในรังไม้เหมือนเมื่อตอนวันที่มันมาถึงวันแรก เจ้าหน้าที่ของสวนสัตว์ มาขนเจ้าโทนขึ้นรถวิ่งหายไป ทิ้งให้หนูทรายยืนน้ำตาคลอ คุณพ่อของหนูทรายก็เข้ามาปลอบหนูทรายและบอกว่า เสาร์อาทิตย์เนี้ยนะ พ่อจะพาหนูทรายไปเยี่ยมเจ้าโทนมัน เช้านี้เป็นวันอาทิตย์ที่แสนสดใส คุณพ่อพาหนูทรายไปสวนสัตว์ ตอนนี้เจ้าโทนได้ไปอยู่กับช้างพวกเดียวกัน ดูแล้วมีความสุขกว่าแต่ก่อนมาก ซึ่งหนูทรายก็พลอยดีใจไปด้วย คุณพ่อจึงบอกกับหนูทรายว่า ถ้าทุกคนและสัตว์อยู่ร่วมกันอย่างไม่เบียดเบียนกัน โลกนี้คงมีแต่ความสุข คงไม่ต้องมาเห็นลูกช้างกำพร้า อย่างเจ้าโทนและสัตว์ต่างๆก็มีความสุข คนที่เห็นก็พลอยมีความสุขไปด้วย